ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ ต้อนรับแฟนกีฬาเข้าสู่รายการ D Sport เช็คก่อนเชียร์โปรแกรมการแข่งขันปี สองพันยี่สิบสอง กับ Dee TV ซึ่งเนื้อหาของรายการก็จะนำเสนอโปรแกรมการแข่งขัน และช่องทางการรับชมการถ่ายทอดสดกีฬาหลากหลายชนิด โดยเฉพาะโปรแกรมการแข่งขันของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ลงทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เพื่อเป็นการร่วมกันส่งกำลังแรงเชียร์ไปถึงนักกีฬาของพวกเรานะคะ Dee TV ก็จะนำเสนอข้อมูลโปรแกรมการแข่งขัน และช่องทางการรับชมการถ่ายทอดสด มาฝากแฟนๆกีฬาทุกท่านเหมือนเช่นเคยค่ะก่อนไปรับชมโปรแกรมการแข่งขัน ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ นำเสนอโปรแกรมการแข่งขันกีฬาที่น่าสนใจ มาฝากทุกๆท่านอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ และสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ Dee TV ก็มีโปรแกรมการแข่งขันและถ่ายทอดสด ฟุตบอลชายทีมชาติไทยในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากแฟนๆฟุตบอลกันค่ะในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ฟุตบอลชายทีมชาติไทย มีโปรแกรมลงสนามทั้งทีมชาติชุดใหญ่ที่เตรียมความพร้อมสู้ศึกเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง รวมไปถึงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่กำลังจะเดินทางไปแข่งขันรายการดูไบคัพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และในวันนี้ค่ะเราจะไปเช็คโปรแกรมการแข่งขันทั้งสองทีมก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นค่ะ ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันในทีมชุดใหญ่กันก่อนเลยนะคะ โดยทีมชาติไทยนะคะมีนัดลงสนามอุ่นเครื่องตามปฏิทิน FIFA Day สองแมตช์ แมตช์แรกนะคะวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาค่ะ ทีมชาติไทยจะลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมชาติเนปาล โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play และยังรับชมผ่านทางไทยรัฐทีวีได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นเกมแมตช์ที่สองของการอุ่นเครื่องทีมชาติไทย เวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติสุรีนาม คุณผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play และยังรับชมผ่านทางไทยรัฐทีวีได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะโดยทีมชาติไทยชุดนี้ค่ะ ก็กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อแข่งขันในรายการฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสอง ประมาณเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดย Dee TV นะคะก็จะนำโปรแกรมการแข่งขัน และช่องทางการรับชมการถ่ายทอดสดมาฝากคุณผู้ชมก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเหมือนเช่นเคยนะคะ ไปเช็คโปรแกรมแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในเดือนมีนาคม ซึ่งรายการที่สำคัญก็คือรายการดูไบคัพปี สองพันยี่สิบสอง มีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ค่ะวันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมชาติไทยลงสนามนัดแรกค่ะ โดยเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติกาตาร์ คุณผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play และยังสามารถรับชมผ่านทางไทยรัฐทีวีได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะแมตช์ที่สองค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติจีน โดยคุณผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Play และยังสามารถรับชมผ่านทางไทยรัฐทีวีได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ในส่วนของแมตช์ที่สามนะคะจะเป็นการจัดอันดับจากสองแมตช์แรกนับคะแนนหาทีมแชมป์และอันดับอื่นๆต่อไปโดยในกรณีที่คะแนนเท่ากันจะตัดสินด้วยผลต่างคะแนนได้เสียคะแนนแฟร์เพลย์หากเท่ากันอีกก็จะจับสลากหาทีมที่จะเข้าไปแข่งขันต่อในรอบต่อไปในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะขอเชิญแฟนกีฬาทุกๆท่านเลยนะคะร่วมส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาตัวแทนจากประเทศไทยในรายการแข่งขันตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ไปพร้อมๆกับ Dee TV ค่ะและทั้งหมดก็เป็น D Sport เช็คก่อนเชียร์โปรแกรมการแข่งขันปี สองพันยี่สิบสอง เก็บมาฝากจาก Dee TV และคุณผู้ชมยังสามารถติดตามโปรแกรมกีฬาที่น่าสนใจอื่นๆเช่นโปรแกรมวอลเลย์บอลทุกรายการที่มีทีมไทยเข้าร่วมแข่งขันโปรแกรมฟุตบอลโปรแกรมตะกร้อโปรแกรมแบดมินตันหรือหากคุณผู้ชมสนใจกีฬาชนิดใดสามารถแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาเราพบกันใหม่วิดีโอหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ